สวัสดีครับพบกับผมหมอยนต์นะครับกับการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 นี้นะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับก็ขอให้ผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานะครับหมอยนได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จขึ้นจริงกับทุกๆท่านชาวลัคนาราศีธนูนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนในทุกรูปแบบนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับในเรื่องการงาน ธุรกิจของท่านนะครับที่จะส่งผลในถึงประโยชน์ผลรายได้รายรับต่อไปในอนาคตนะครับว่าในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้การงานธุรกิจของท่านจะดำเนินไปในรูปแบบใดนะครับที่จะได้รู้เป็นแนวทางให้กับท่าน ในเรื่องการงานธุรกิจ ต่างๆนะครับของชาวลัคนาราศีธนูไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับอัศวินถือเหรียญนะครับก็ความมั่นคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของท่านไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำก็ตามนะครับที่มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆบางท่านก็ได้รับโอกาสในการเลื่อนระดับความเติบโตนะครับระดับเงินเดือนระดับขั้นอะไรที่มีเข้ามาและก็ความสำเร็จนั้นก็เดินหน้าอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องแม้บางท่านอาจจะไม่เติบโตแบบก้าวกระโดดอะไรก็ตามนะครับแต่ก็เป็นไปอย่าง ตามสเต็ปขั้นตอนมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่สร้างผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการ ช่วงนี้นะครับมีการคิดพิจารณาอยากจะนำเงินทุนเงินก้อนที่มีเก็บออมสะสมนั้นมานะครับอยากจะมาขยับขยายหรือมาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตนเองที่จะทำลงทุนลงไปนะครับที่จะเป็นสู่ทิศทางของความสำเร็จมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ไปต่อมานะครับ8ดาบอาจจะมีสภาวะอะไรที่เข้ามาเป็นพลังกดดัน ให้ บางทีอยู่ในสภาวะนิ่งตัวอาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้หรือบางทีอาจจะในความหมายที่ผ่านๆมานะครับบางทีชาวลัคนาราศีธนูหลายๆท่านอาจจะเจอสภาวะอะไรที่นิ่งตัวไม่มีความกระเตื้องหรือไม่มีการคืบหน้าในการที่จะเดินหน้าเติบโตนะครับอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายและทำให้มีการหยุดนิ่งอยู่จึงอาจจะเป็นช่วงต่อไปนี้นะครับท่านอาจจะมีการเติบโตเดินหน้าออกจากสภาวะของความกดดันนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ของการเริ่มต้นลงทุนอะไรที่เกิดขึ้นนะครับหรือรอจังหวะในการที่จะลงทุนอะไรต่างๆแต่ที่ผ่านมายังไม่อำนวยความสะดวกหรือไม่อำนวยใจให้เกิดขึ้นนะครับก็ได้โอกาสในช่วงนี้ที่อาจจะนำมา เริ่มต้นแล้วก็ไปสู่ทิศทางของการสร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินต่อไปกับผลรายได้ผลกำไรนะครับเด็กถือถ้วยนะครับอะไรก็มาเป็นเซอร์ไพรส์นะครับก็เรียกว่าบางทีอาจจะที่ผ่านมาการงานธุรกิจมีการนิ่งตัวอยู่ด้วยอาจจะสภาวะอะไรก็มากดดันแต่ช่วงนี้บางทีอาจจะเป็นสภาวะทางสังคมทางเศรษฐกิจโลกอะไรก็ได้นะครับที่อาจจะเป็นจุดประกายเข้ามาให้มีการกระตือรือร้นมีการกระเตื้องหรือให้มีการเพิ่มคุณภาพในการที่จะขยับขยายในการที่จะเคลื่อนตัวที่จะไปสู่ ของความเติบโตหรือมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ให้มีจุดคิดนะครับในการที่จะไปสู่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆหรือมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ให้ชื่นอกชื่นใจออกจากสภาวะความกดดันหรือบางทีที่ผ่านมาพบกับเส้นทางออกไม่เจอนะครับแต่ไม่มีการนิ่งตัวแต่ว่า ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ท่านจะพบกับเส้นทางดีๆที่เข้ามาให้พบแนวทางที่ดีจะไปสู่ของความเติบโตเหมือนกับปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยคลี่คลายนะครับออกจากสภาวะอะไรที่มันเป็นเสียความรู้สึกนะครับ4ถ้วยนะครับ แล้วก็ไปต่อมา ที่ทำให้ชักช้านะครับ7ดาบที่ผ่านมานะครับอาจจะมีเจอสภาวะกดดันอะไรต่างๆความเสียความรู้สึกหรือบางทีไปเจอกับอะไรที่ เรียกว่าบางคนไปเจอกับสภาวะของการลงทุนอะไรที่เป็นพิษก็ได้นะครับที่จะมีเข้ามานะครับเพราะว่าในเรื่องไพ่ใบแรกในเรื่องของบางทีไปลงทุนอะไรแล้วก็ทำให้ท่านเจอกับสภาวะถูกหลอกถูกโกงได้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดสภาวะของ อะไรที่มันนิ่งตัวแล้วก็เกิดความอึดอัดเกิดความกดดันอะไรเข้ามานะครับก็ทำให้การงานธุรกิจการดำเนินชีวิตของท่านอาจจะไม่ค่อยเติบโตที่ผ่านมามีการหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะเจอกับเส้นทางดีๆนะครับไปจะพยายามออกมา นะครับอะไรที่เคยเป็นศัตรูเคยเป็นอรินะครับก็จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับมีผู้เข้ามาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีมาช่วยชี้แนะมาช่วยวางแนวทางนะครับมาช่วยให้ข้อคิดในการที่จะออกสู่สภาวะของความกดดันต่างๆที่บางทีก็หาเส้นทางออกไม่เจอนะครับแล้วก็จะมีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนหรือพบกับโอกาสดีๆนะครับที่เข้ามาเหมือนกับปาฏิหาริย์บันดาลให้เกิดขึ้นนะครับที่จะออกจากสภาวะของที่ผ่านมากับความเสียอกเสียใจความผิดหวังอะไรก็ตามความชักช้าอะไรก็ตามนะครับที่ไม่ได้เติบโตไม่ได้เดินหน้านะครับแล้วก็ไปสู่ความเป็นเดอะซันนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองนะครับที่จะมีเข้ามาอาจจะเป็นด้วย ที่ผ่านมานั้นอะไรไม่ เจริญเติบโตอาจจะไปเจอกับการไกลมาชักชวนให้ไปลงทุนและเสียผลประโยชน์ไปเกิดขึ้นได้อาจจะถูกหลอกถูกโกงอย่างที่กล่าวมานะครับหรือบางคนอาจจะในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองถูกโยกย้ายถูกคดโกงอะไรก็ตามแต่ถูกหลอกลวงเข้ามาแต่ต่อไปนี้ท่านอาจจะเจอกับคนที่เข้ามาเป็น มิตรมาเข้ามาเกื้อกูลให้คำปรึกษาแล้วก็เจอกับหุ้นส่วนที่ดีๆก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นมาจากพลังของคู่รักคู่ครองนะครับเพราะเดือดจันทร์ขึ้นมาในเรือนของคู่ชีวิตคู่ครองปัตตานีนะครับที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาเป็นที่ปรึกษาก็ได้หรือให้มาคำแนะนำหรือมาเป็นเกื้อกูลหรืออาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้นะครับหรือพบเจอกับหุ้นส่วนดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับที่ผ่านจากวิกฤตที่ผ่านมาบางทีที่ผ่านมานั้นท่านไปเจอกับใครที่ก็ไม่รู้นะครับที่อาจจะมาชักจูงชักชวนให้ท่านไปทำอะไรแล้วก็เป็นการเสียผลประโยชน์เสีย ความรู้สึกเสียเงินเสียทองทรัพย์สินแต่ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาวะของความกดดันนะครับนึกว่าเจอกับความอึดอัดความทุกข์อะไรเข้ามาที่จะไปสู่เส้นทางของการได้มีรายได้รายรับนั้นยากเหลือเกินนะครับทำให้มีนิ่งอยู่กับตัวไม่มีการเคลื่อนไหวหรือขยับขยายอะไรไม่ได้นะครับยิ่งขยับก็ยิ่งเกิดความเสียหายนะครับก็ทำให้ ชาวลัคนาราศีธนูนั้น ไม่ค่อยเติบโตที่ผ่านมาแต่ต่อไปนี้นะครับก็เป็นเส้นทางใหม่ที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์มาเต็มๆนะครับเด็กถือถ้วยนะครับที่ท่านได้เรียนรู้เข้าใจอะไรใหม่ๆดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์อะไรที่ผ่านมานะครับที่เข้ามาเติมเต็มแล้วก็มีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนมาเป็นพี่เลี้ยงมาเป็นที่ปรึกษาตีปัญหาต่างๆนะครับแก้ไขตอบโจทย์ได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ทำให้ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองความสำเร็จหรือความเป็นเดอะซันนะครับก็เป็นพลังที่ดีที่เข้ามา พบเจอกับหุ้นส่วนที่ดีๆที่มีความเชื่อมั่นมีความมั่นคง นะครับหรือไม่ก็คู่รักคู่ครองเป็นพลังสนับสนุนนะครับในการสู่ความเติบโตหรืออาจจะเกี่ยวกับญาติต่างคนรักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมาช่วยให้คำปรึกษาหรือมาช่วยเยียวยานะครับมาช่วยออกจากสภาวะที่เคยเป็นปัญหาทาง การงานที่อาจจะทำให้เสียผลประโยชน์อะไรไปนะครับก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของคู่รักหรือคู่ชีวิตนะครับเข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยคลี่คลายมาช่วยเหลือมาเป็นที่ปรึกษาอะไรบ้างหรือในเรื่องของการช่วยเหลือเรื่องเงินทุนอะไรก็ตามแต่นะครับก็ไปสู่ทิศทางของจะ เป็นเดซันความรุ่งเรืองเข้ามาแทนที่กับเจ้าลัคนาราศีธนูนะครับและก็ความเป็นเสถียรมั่นคงสี่ไม้เท้านะครับที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนะครับแม้จะยืนขึ้นมาในเรือนของมรณะนะครับซึ่งอาจจะบอกว่าที่ผ่านมานั้นทำให้การงานธุรกิจของชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้รับความเจ็บป่วยอ่อนแอลงไปนะครับก็ต่อไปนี้จะกลับมาสู่ความสำเร็จนะครับสร้างความแข็งแกร่งกว้างออกจากสภาวะเจ็บป่วยทั้งหลายนะครับมาสู่กองการสำเร็จเติบโตมั่นคงมีความเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับสี่ไม้เท้ากับความสำเร็จนี้จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างมั่นคงถาวรต่อไปนะครับที่ได้รับพลังดีๆเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้เจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ป้ายใบที่9นะครับ ในเรื่องของสิ่งที่จะมีเรียกว่าในเรื่องของสุภาพนะครับในเรื่องของการที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆมากกว่าเดิมด้วยความเป็น The Magician นะครับท่านเป็นมีศักยภาพสูงนะครับมีทั้ง เชิงกลยุทธ์ความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่รู้ฟ้ารู้ดินรู้ไปทุกอย่างแล้วก็ในเรื่องของผสมในเชิงเรียกว่าเทคนิคเกมโกงหรือในเชิงกลยุทธ์มายากลสักนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าใน เชิงเล่ห์เหลี่ยมนะครับเข้ามาผสมผสานในการที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆจากวิกฤตที่ท่านเจอกับสภาวะความกดดันหรือเป็นปัญหาทางการเงินหรือในการลงทุนหรือในเรื่องของการธุรกิจไม่เดินหน้าอะไรต่างๆนะครับท่านจะ สานสิ่งเหล่านั้นเริ่มต้นกับการเริ่มต้นใหม่ๆดีๆไปสู่ของการเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานะครับทั้งการสื่อสารการเจรจาการนำความรู้ต่างๆมาประยุกต์มาใช้มาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับที่ท่านทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่นะครับ The Devil นะครับในเรื่องของ การงานในเรื่องในใบที่10ในเรือนของกัมมะนะครับที่แม้จะเป็นไพ่ไทยสำหรับใบแรกก็คืออยู่ในลำดับที่10ในเรือนของกัมมะในเรื่องการงานที่ท่านจะมีความคลั่งไคล้ใส่ใจนะครับในการทุ่มเทหรือบางท่านอาจจะพลิกวิกฤต ทางการงานธุรกิจของท่านอาจจะเปลี่ยนจากธุรกิจสีสว่างนะครับไปสู่ธุรกิจสีเทาๆก็ได้สำหรับบางท่านที่จะมีเข้ามานะครับซึ่งบางทีที่ผ่านมาธุรกิจสีสว่างไม่เติบโตไม่รุ่งเรืองแล้วก็หันกลับมาจับในเรื่องของการที่จะพัฒนาให้เปลี่ยนแปลงไปสู่ธุรกิจสีเทาๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับธุรกิจ ที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมแต่อาจจะเป็นธุรกิจในยามกลางคืนอะไรก็ตามที่ สัญจรหาความสุขในต่างๆเป็นธุรกิจที่จะสร้างความเติบโตได้ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ อาจจะมีปัญหาที่เป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่เข้ามาเป็นตัวที่อาจจะไปสู่ ทิศทางของการที่จะมีโชคลาภในความสำเร็จในเรื่องของการงานแต่อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆที่ท่านก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหานั้นได้ในทิศทางที่ดีรู้แนวทางในการที่จะแก้ไข นะครับโดยความไม่ย่อท้อรู้แนวทางของปัญหาที่มีเข้ามาแล้วนะครับต่อไปนี้รู้เส้นทางหมดแล้วปัญหาที่มีเข้ามานะครับรู้วิธีแก้วิธีจัดการแล้วในทิศทางที่ดีทั้งแก้ด้วยตนเองที่ทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่นะครับแล้วก็ทั้งผู้ที่เป็นผู้รอบรู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำแนะนำตีโจทย์ต่างๆก็ได้รับโอกาสที่ดีนะครับเพื่อคลี่คลายปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคเดิมๆได้จบสิ้นลงแล้วก็ไปสู่กองการ แข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไปแต่สำรับต่อมานะครับในเรือนที่12ในความวินาศนั้นจะมีความแข็งแรงแข็งแกร่งเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับการที่เจาะไปถึงในเรื่องของการงานนะครับอาจศึกษาในเรื่องของจุดด้อยเพื่อสลายนะครับสลายปมจุดด้อยแล้วก็อะไรที่เป็นจุดเด่นก็มีการเสริมเพิ่มเติมให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าให้งานรู้เราเรารู้งานธุรกิจรู้เราเรารู้ธุรกิจนะครับก็ ทำให้เราบริหารไปอย่างมั่นคงถูกต้องและผลสรุป เรื่องของการโอกาสเริ่มต้นดีๆนะครับที่มีคุณค่านำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับ1เหรียญนะครับที่จะสรุปออกมาว่าไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับที่จะท่านสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นบางท่านก็จะเป็นโครงการใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญนะครับที่คว้าโอกาสเข้ามาไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเชิงธุรกิจการงานหน้าที่ของท่านนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมั่นคงนะครับก็เกิดขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะครับถ้าไกลก่อนหน้านี้เจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดความยุ่งยากลำบากต่างๆแล้วก็ทำให้การงานธุรกิจของท่านอยู่ในสภาวะความอึดอัดไม่สามารถสร้างรายได้ในทิศทางที่ดีหรือรายได้นิ่งอยู่กับตัวนะครับหรือขยับขยายในการที่จะเคลื่อนไหวอะไรไม่ได้ไม่มีความปลอดภัยนะครับก็จะมีเส้นทางเข้ามาเติมเต็มทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้เข้ามาคำปรึกษาคำแนะนำทั้งความรู้ความสามารถของท่านนะครับโดยมีศักยภาพสูงกับการทุ่มเทอย่างคลั่งไคล้เอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็การเจาะให้ถึงลึกแก่นแท้ในเรื่องของการงานธุรกิจด้วยความใส่ใจนะครับเพื่อเจาะปัญหาต่างๆปัญหาเดิมๆหรือปัญหาใหม่อะไรก็ตามที่มีเข้ามานั้นท่านก็จะพบเส้นทางดีๆนะครับที่จะนำพา การงานธุรกิจของท่านนะครับไปสู่กองความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และก็มีความเป็นเสถียรอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับทีนี้มาดูในสถานการณ์ของการเงินบ้างนะครับจากลัคนาราศีธนูในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับว่าการเงินของท่านจะเป็นในรูปแบบใดนะครับและมีอะไรต้องระมัดระวังในเส้นทาง การเงินให้กับชาวลัคนาราศีธนูบ้างนะครับความแข็งแรงแข็งแกร่ง The Emperor นะครับเงินตราที่เข้ามากับความสำเร็จความมั่นคงกับการบริหารอย่างมีคุณภาพโอกาสของการดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศนะครับก็มีเข้ามาด้วยนะครับกับความมั่นคงในการงานตำแหน่งต่างๆบางท่านก็ได้รับการพิจารณาใน การเลื่อนระดับความเติบโตนะครับเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนระดับ สิ่งที่จะได้เงินเข้ามามากกว่าเดิมนะครับไปสู่กับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่บางทีใครที่เป็นลูกน้องอะไรก็ตามในตำแหน่งต่างๆนะครับได้รับการเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพิ่มระดับความเติบโตขึ้นมาดึงเงินเข้ามาหรือใครที่ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับโอกาสสร้างธุรกิจกับชาวต่างชาติแล้วก็ดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามา อย่างมั่นคงได้ด้วยนะครับ ไปใบต่อมานะครับราชินีถือไม้เท้านะครับการงานที่มั่นคงสร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องบางท่านอาจจะมีแม้จะรายจ่ายจุกจิกก็ตามนะครับแต่ท่านก็ควบคุมการใช้จ่ายเงินให้อยู่ในระบบระเบียบ ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็สองถ้วยนะครับพลังแห่งความรักสามัคคีใครที่มีคู่ครองคู่ชีวิตนะครับหรือคนคบก็ตามนะครับถ้าเป็นการสร้างรายได้รายรับเข้ามาทั้งสองฝ่ายก็เป็นพลังนะครับในการที่จะสร้างรายได้เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรหรือถ้าผู้หนึ่งผู้ใดเป็นผู้สร้างรายได้ขึ้นมานะครับก็อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นพลังนะครับมาเป็นเกื้อกูลเกื้อหนุนที่ส่งเสริมดวงให้มีพลังในการดึงดูดเงินดึงดูดรายได้เข้ามาสู่ความสมดุลสู่ความรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นนะครับสองถ้วย แล้วก็ เส้นทางใหม่ๆของการเงินที่มีเข้ามาหนึ่งไม้เท้านะครับบางทีก็บางท่านนะครับที่เกิดว่างานไม่มีงานทำก่อนหน้านี้นะครับก็มีงานใหม่งานเข้ามาทำนะครับได้มีอาชีพต่อไปหรือ บางท่านที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็จะมีการต่อยอดอะไรในเรื่องธุรกิจเดิมนะครับหรืออาจจะลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆเป็นการสร้างรายได้อีกเส้นทางหนึ่งที่จะมีเข้ามาก็ดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆทางการเงินที่มีเข้ามาเส้นทางใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เงินไหลคล่องโดยความสภาพคล่อง1 2เหรียญนะครับที่ เกิดจากการทุ่มเทในเรื่องของโชคลาภน่าจะไม่ค่อยเด่นให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะครับมาจากในเรื่องของการงานทั้งนั้นนะครับที่เกิดจากศักยภาพในการบริหารสู่ความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็น The Emperor หรือจะเป็นราชินีถือไม้เท้าก็ตามนะครับการบริหารงานที่เกิดความสำเร็จแล้วก็ส่งผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องคู่รักคู่ชีวิตก็เป็นพลังในการดึงดูดเงินเข้ามามิตรภาพที่ดีๆนะครับเป็นพลังทำให้เกิดการงานเกิดความสำเร็จที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็ส่งผลรายได้รายรับเส้นทางการเงินทางใหม่ๆในเรื่องของการงานนะครับบางทีก็มีการขยับขยาย ตัวลงธุรกิจใหม่เพิ่มหรือบางคนก็เริ่มในการทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็มีรายได้หรือคนที่ว่างงานมีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพดึงดูดเงินเข้ามาและเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างคล่องตัวต่อไปนะครับเรียกว่าเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่มี โอกาสของความสิ้นสุดนะครับการพัฒนานะครับเพราะว่าไปแต่สำรับในเรื่องของการงานที่ท่านขยันมากยิ่งขึ้นทุ่มเทมากยิ่งขึ้นใส่ใจในรายละเอียดมากยิ่งขึ้นดูแลคุณภาพในการบริการดูแลคุณภาพในการผลิตอะไรต่างๆนะครับที่ใส่ใจให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นสู่ความเติบโตที่จะดึงดูดมีมูลค่าการเงินเข้ามามากมายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ธุรกิจทางโลกโซเชียลนะครับการสื่อสารออนไลน์ต่างๆที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างวันต่อวันอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับบางท่านเกี่ยวกับเงินที่อะไรที่มีการตกค้างอะไรก็ตามนะครับมีโอกาสได้รับเข้ามานะครับแล้วก็เกี่ยวกับมรดกทรัพย์สินก็จะมีเข้ามาด้วยสำหรับบางท่านนะครับหรือใครก่อนหน้านี้การเงินซบเซานะครับที่สู่สภาวะของความนิ่งตัวหรือตก อยู่ในสภาวะของการสมดุลอะไรไปบ้างนะครับซึ่งอาจจะส่งผลมาจากในเรื่องของการงานนะครับที่นิ่งตัวก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ทำให้การเงินนั้นไม่ได้ไหลมามีเงินหยุดนิ่งนั่นเองไม่มาเติมเต็มนะครับก็ทำให้ ท่านสู่สภาวะการเงินที่ไม่สมดุลในที่ผ่านมานะครับต่อไปนี้ท่านจะมีการมีพลิกชีวิตชีวาสู่การเกิดใหม่ในทิศทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์โชควาสนาก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาก็มาอำนวยใจให้นะครับและก็ความกระตือรือร้นของท่านกับการทุ่มเทมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการใส่ใจในเรื่องการงานธุรกิจนะครับก็ทำให้ได้รายได้รายรับเข้ามากับความขยันกับคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นและก็ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินที่มีเข้ามานะครับก็ทำให้การเงินมีความคึกคักคืนฟื้นชีวิตชีวานะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับในการเงินการใช้จ่ายนั้นก็แม้จะมีจุกจิกบ้างในการใช้จ่ายแต่ก็อยู่ในการควบคุมการเงินได้อย่างปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่เหมาะสมนะครับทีนี้มาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูนะครับว่าเป็นลักษณะใดนะครับความรักความสัมพันธ์10ถ้วยนะครับความสุขอุดมสมบูรณ์มีชีวิตรักที่เข้าใจซึ่งกันและในทิศทางที่ดีนะครับคนที่คบกันอยู่ก็ตามนะครับที่จะรับการดูแลใจใส่และพัฒนาเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มั่นคงคู่รักคู่ชีวิตนะครับก็ได้รับการดูแลใจใส่โอบอุ้มโอบอ้อมอารีกันซึ่งกันและกันนะครับชมแสงตะวันในยามเช้าสุจาชมแสงเดือนดาวในยามค่ำคืนร่วมกันก็นำมาซึ่งความสุขความเบิกบานนะครับส่วนคนโสดก็จะอยู่กับครอบครัว มีญาติพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขอบอุ่นนะครับก็ไม่ขาดแคลนในเรื่องของความรักใดๆไม่ได้โหยหาในสการของการที่จะสอแสวงหาความรักนะครับก็อยู่แบบโสดรักตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตกับคนในครอบครัวก็มีความสุขอบอุ่นมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปแต่ การอยู่คนเดียวก็ตามแม้จะไม่มี คนในครอบครัวนะครับอยู่ลำพังก็ก้าวถ้วยนะครับก็มีความสุขเบิกบาน สำราญใจมีกินมีอยู่ด้วยความสุขสบายกินอิ่มนอนหลับนะครับก็จะมีความสุขและก็ไม่โหยหาไม่มีความปรารถนาในการที่จะมีความรักนะครับก็อยู่แบบความสุขถ้ามีรักก็มาเสนอในช่วงนี้ก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับก็อยู่แบบโสดๆไปก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าก้าวถ้วยบางทีอาจจะเป็นเจอสถานการณ์ไกลเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เป็นตัวเลือกหรือเป็นรักที่เป็นพิษในภายหลังได้เช่นกันอาจจะมีใครมาเล่นเกมรักอะไรในเชิง ลักษณะที่มีผู้อื่นที่อยู่มีอยู่แล้วอะไรก็ตามครับเพราะฉะนั้นถ้ายังรักความเป็นโสดไม่อยากมีรักถ้าใครมาเสนออะไรให้ในตอนนี้ก็อยู่ในความเป็นโสดๆอยู่แบบลำพังดีกว่านะครับรู้จักอดทนอดกลั้นนะครับหรืออังแมนนะครับรอคอยรอจังหวะนะครับอย่าเพิ่งผลีผลามในการที่จะมีความรักเพราะว่าบางทีนั้นรักอาจจะเข้ามาให้เป็นพิษได้เช่นกันถ้าอยู่กับครอบครัวด้วยมีความสุขก็อยู่แบบสุขๆอบอุ่นนะครับกับรักตัวเองแล้วก็กินอิ่มนอนหลับให้เบิกบานสำราญใจกับช่วงนี้นะครับก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาความรักนะครับอยู่ในแบบสดใสแม้จะไม่มีรักก็ตามหรือจะรอโอกาสรักดีๆก็ตามก็รอด้วยความสดใสว่าวันหนึ่งโอกาสข้างหน้านะครับจะมีรักดีๆเข้ามามองในมุมที่แตกต่างไปจากชาวโลกก็มองนะครับก็จะทำให้เรามีความสดใสแม้ไม่มีความรักความผูกพันอะไรช่วงนี้ก็อยู่แบบสุขก็สำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับสามไม้เท้านะครับ โอกาสที่จะเกิดความรักขึ้นของ บางท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะมีเข้ามาสำหรับคนที่ อาจจะเกิดความรักดีๆขึ้นนะครับอาจจะพบกับตามโลกสื่อสารออนไลน์ก็ตามนะครับที่ใครที่ออกงานสังสรรค์บ่อยๆในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสไปพบรักในงานกินเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับได้พบปะหน้าหลายตาแล้วก็จะเกิดความรักขึ้นได้เช่นกันนะครับหรือคู่รักคู่สัมพันธ์จะคุยกันในเรื่องของความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็เติมพลังอย่างอะไรเซอร์ไพรส์เด็กถือถ้วยนะครับที่มอบความรู้สึก สำราญเบิกบานใจอบอุ่นใจให้กันอะไรที่บางทีไม่เคยมอบให้นะครับก็นำมาเติมเต็มในพลังแห่งความรักของ คู่ชีวิตนะครับหรือคนที่คบกันอยู่ก็ตามนะครับที่จะเติมพลังความสุขเป็นเซอร์ไพรส์มอบอะไรเป็นของกำนัลที่บางทีก็ไม่เคยมอบให้นะครับบางทีที่ผ่านมานั้นบางคนอยากจะมอบสิ่งดีๆให้ในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่บางทียังเรียกว่ามีความเขินอายอยู่บ้างหรือมีการ กลัวอะไรอยู่บ้างก็ตามนะครับหรือเก็บออมเอาไว้ก่อนก็ได้บางทีก็ไม่กล้าในการที่จะแสดงออกไป นะครับแต่ต่อไปนี้ท่านก็จะมีการเติมอะไรที่แปลกๆแหวกแนวออกมานะครับเป็นเซอร์ไพรส์ก็มาให้สดชื่นเบิกบานในความรักความสัมพันธ์ที่จะให้เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องที่ให้มีชีวิตรักที่อบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าทำให้ความสำเร็จสมดุลในทิศทางที่ดี Temperance นะครับแล้วก็สองถ้วยนะครับการคุยกันนั้นหน้าเข้าหากันด้วยการสบตาในทุกๆยามเช้านะครับก่อนจะหลับนอนก็สบหน้าสบตากันก่อนที่จะหลับตาหลับลงไปนะครับก็เป็นความรู้สึกดีๆใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์ทำให้มีการหนาวเหน็บบ้างอะไรก็ตามนะครับก็จะออกจากสภาวะนั้นแล้วก็ไปสู่ความสมดุลที่ดูแลเอาใจใส่กันด้วยความห่วงใยด้วยความสุขนะครับเติมพลังเองอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคบหรือชีวิตคู่อยู่นะครับก็มีความสุขอบอุ่นเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดก็ที่ข่าวมานะครับมีทั้งคนที่ อยู่กับความสุข กับเป็นโสดๆไม่ปรารถนาในเรื่องของความรักก็อยู่แบบโสดๆต่อไปนะครับมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับที่จะพบรักขึ้นมาของคนโสดนะครับที่อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะในไพ่ Temperance นะครับเรื่องของการเดินทาง ไปพบกับใครต่างถิ่นต่างพื้นที่นะครับที่อาจจะเข้ามาได้พบสบตากันแล้วก็สร้างความหวั่นไหวให้เกิดขึ้นก็เป็นผูกมิตรไมตรีในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปในสู่ความเติบโตนะครับที่จะไปสู่ทิศทางของการชีวิตคู่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่พัฒนาต่อไปอย่างมีคุณค่านะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ